สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่าน กระผมนายสายชน รักน้ำ ฝ่ายบริหารจัดการน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ขอนำเสนอรายการ สถานการณ์น้ำในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด เป็นรายการที่จะมารายงานสถานการณ์น้ำต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อุทกภัย หรือสถานการณ์ภัยแล้ง และสถานการณ์น้ำฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่อยู่ในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ครับ สถานการณ์น้ำฝนในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จนถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากสถานีตรวจวัดมีฝนตกในพื้นที่เฉลี่ย ศูนย์จุดศูนย์ มิลลิเมตร ตามจังหวัดต่างๆ ดังนี้ จังหวัดอุบลราชธานี มี ยี่สิบห้า อำเภอ ไม่มีฝนตกในพื้นที่ จังหวัดยโสธร มี เก้า อำเภอ ไม่มีฝนตกในพื้นที่ จังหวัดอำนาจเจริญ มี เจ็ด อำเภอ ไม่มีฝนตกในพื้นที่ จังหวัดมุกดาหาร มี เจ็ด อำเภอ ไม่มีฝนตกในพื้นที่ จังหวัดนครพนม มี สิบสอง อำเภอ ไม่มีฝนตกในพื้นที่ สถานการณ์น้ำภาพรวม สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ประจำวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปริมาณน้ำฝนสะสมในเขต สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึงปัจจุบัน ศูนย์จุดศูนย์ มิลลิเมตร ปริมาณน้ำรวม สองพันหนึ่งร้อยห้าจุดศูนย์สี่ ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น แปดสิบจุดห้าเก้า เปอร์เซ็นต์ สามารถรับน้ำได้อีก ห้าร้อยเจ็ดจุดหนึ่งสี่ ล้าน ลูกบาศก์เมตร เขื่อนสิรินธร มีความจุปัจจุบัน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสี่แปด ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น เจ็ดสิบแปดจุดหกเก้า เปอร์เซ็นต์ อยู่ในการดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต สถานีวัดน้ำท่าในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด หนึ่ง แม่น้ำโขง มีระดับน้ำลดลง คิดเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุลำน้ำ ต่ำกว่าระดับของตลิ่ง สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ เมตร สอง แม่น้ำชี มีระดับน้ำเพิ่มขึ้น คิดเป็น ห้าสิบสามจุดสามเก้า เปอร์เซ็นต์ ของความจุลำน้ำ ต่ำกว่าระดับของตลิ่ง แปดจุดสี่หนึ่ง เมตร สาม แม่น้ำมูล มีระดับน้ำลดลง คิดเป็น หกสิบเอ็ดจุดสองแปด เปอร์เซ็นต์ ของความจุลำน้ำ ต่ำกว่าระดับของตลิ่ง สี่จุดสามหก เมตร สถานีวัดน้ำท่า เจ็ด ปัจจุบันอยู่ที่บวก หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหกสี่ เมตร รอทก เพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์สาม เมตร อัตราการไหลอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสี่ ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาที ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด สำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการให้สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด หรือกรมชลประทานช่วยเหลือสามารถติดต่อที่กรมชลประทานใกล้บ้านท่าน หรือสายด่วนกรมชลประทาน หนึ่งสี่หกศูนย์ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝ่ายบริหารจัดการน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด รายงาน